สวัสดีค่ะจะเล่าประวัติแอนอรดี นักร้องลูกทุ่งหมอลำสาวเน็ตไอดอล ประวัติเริ่มแรก ชื่อดั้งเดิมชื่อว่าอรณี อินทรสอน ต่อมาได้เปลี่ยนเป็นชื่อจริงว่าณิชนันท์ อินทรสอน โดยแอนเกิดเมื่อวันที่ หก กันยายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า สำหรับบ้านเกิดของแอน แอนเกิดที่บ้านห้วยเตย ตำบลห้วยเตย อำเภอซ้ำสูง จังหวัดขอนแก่น โดยแอนมีคุณพ่อชื่อว่าคุณพ่ออำนวยอินทรสอน และคุณแม่สุรินทาเนื่องมัจฉา สำหรับด้านพี่น้อง แอนมีพี่น้องทั้งหมดสองคน โดยแอนเป็นพี่สาวคนโต และมีน้องชายชื่อว่าอัธชัยอินทรสอน ชื่อเล่นอาร์ต ซึ่งแอนก็เป็นลูกกตัญญู แอนก็ได้เก็บเงินและสร้างบ้านให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ ประวัติการศึกษา แอนสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนศรีกนวลวิทยาคม อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น แอนสำเร็จการศึกษาระดับอุดมศึกษาหรือปริญญาตรี สาขาวิทยุและโทรทัศน์ วิทยาลัยนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต ประวัติวงการนักร้องลูกทุ่งหมอลำ แอนเริ่มเข้าสู่วงการด้วยการเข้าร่วมประกวดแข่งขันวงดนตรีลูกทุ่ง รายการชิงช้าสวรรค์ ปีที่ห้า ทางช่องเก้า เมื่อแอนได้ออกรายการโทรทัศน์ก็ทำให้มีคนรู้จักแอนมากขึ้นค่ะ ต่อจากนั้นภูศรีวิไลก็ได้ชักชวนแอนเข้าสู่วงการเพลง โดยได้เริ่มทำเพลงกับค่ายเพลงนายพลเอนเตอร์เทนเมนต์ แอนมีผลงานอัลบั้มเพลงชุด ผู้หญิงคนนี้มีดีที่รักจริง สำหรับผลงานเพลงที่สร้างชื่อเสียงก็คือ โทดูหลายอ้ายอย่าว่า ตอนนั้นแอนใช้ชื่อในวงการเพลงว่า แอนชยาดา แต่ตอนนั้นแอนก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นักนะคะ สำหรับการเข้าสู่วงการหมอลำของแอนนะคะ ก็เริ่มต้นจากการที่แอนได้เป็นตัวแทนของจังหวัดขอนแก่นไปประกวดร้องเพลง และแอนก็ได้รับรางวัลชนะเลิศการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง และทางกระทรวงวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น ก็ได้มอบรางวัลเยาวชนต้นแบบของการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ส ห้าห้าสาม ซึ่งพ่อสันติดาบสอเจ้าของคณะหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์ได้มาชักชวนให้แอนไปเข้าร่วมวง แอนจึงได้มีโอกาสไปฝึกร้องหมอลำ ฝึกลำในคณะหมอลำ แล้วก็ทำให้แอนเข้าสู่วงการหมอลำค่ะ ในช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แอนได้มีโอกาสเข้าร่วมคณะหมอลำศิลปินภูไทย วีรพงษ์วงศิลป์ ซึ่งตอนนั้นแอนใช้ชื่อในวงการว่าฝ้ายนิชนัน ในลำเรื่องต่อกรเรื่องสังทองเงาะป่า แอนได้แสดงบทรจนา ซึ่งแฟนๆก็ต่างชื่นชอบผลงานของแอนค่ะ ต่อมาในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แอนก็ได้กลับไปสังกัดคณะปฐมบันเทิงศิลป์อีกครั้ง และใช้ชื่อในวงการว่าแอนอรณี และต่อมาก็ได้เปลี่ยนมาใช้ชื่อว่าแอนอรดีในปัจจุบันค่ะ และด้วยความสวยหน้าตาน่ารักของแอน แอนก็ได้ฉายาว่าหมอลำสาวเน็ตไอดอล ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แอนได้ย้ายมาสังกัดคณะหมอลำเสียงวิหก ร่วมกับพระเอกนกพงศกร และต่อมาก็เจอสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาด และมีการเบี้ยวค่าตัวร่วมหลักแสน แอนจึงตัดสินใจลาออกจากคณะค่ะ ต่อมาแอนก็ได้ย้ายไปร่วมงานกับคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง โดยการนำของโยมนินทร์นามวงศา หรือหนุ่มโจ ซึ่งเป็นคณะหมอลำเพลินชื่อดังจากจังหวัดมหาสารคาม ก็ทำให้แอนได้ร่วมงานกับพรพิรดี ราชินีหมอลำเพลินชื่อดัง และแอนก็ได้ร่วมงานกับตลกชื่อดัง ยายแหลมทองประเทศไทย และยายจิ้น ดอทคอม สำหรับด้านความรัก แอนอรดีได้พบรักและแต่งงานกับบอยผู้กันปุริสาย หรือบอยศิริชัย หัวหน้าวงคณะหมอลำใจเกินร้อย ทั้งคู่แต่งงานกันเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมกาญจนาภิเษก มหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งแอนก็เป็นสาวสวย และบอยก็เป็นหนุ่มหล่อ ทั้งคู่จึงมีความเหมาะสมแบบกิ่งทองใบหยกเลยค่ะ ทั้งคู่แต่งงานกันก็ยังไม่มีลูกด้วยกันนะคะ ต่อมาทั้งคู่ก็เลยรับบุตรบุญธรรมมาอุปการะสองคน เป็นฝาแฝดเพศหญิงค่ะ ชื่อว่าน้องพลอยและน้องเพชร แอนอรดีก็เป็นนักร้องสาวที่มีหน้าตาสวยน่ารัก และกิริยามารยาทที่งดงาม และเป็นกันเองกับแฟนๆ ต่อไปก็มาชมผลงานของแอนอรดีนะคะ